สวัสดีครับ นี้ซื้อ เครื่องวัดความดันมาจาก Lazada วันที่ 7 เดือน 7 200 กว่าบาทเอง ส่งฟรีด้วย เดี๋ยวจะลองมาเทียบกันกับ OMRON ของแม่นะครับ นี่สเปคกันเป็นอย่างนี้นะ จะลองมาเทียบกันว่าค่ามันใกล้เคียงกันไหม เปิดมาในกล่อง ก็จะมีตัว เข็มขัดรัดแขนแล้วก็ตัว เครื่อง มีถุงใส่มาด้วยแล้วก็คู่มือนะครับ เครื่องก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ ข้างหลังเป็นที่ใส่ถ่าน 3A 4 ก้อน ข้างๆเป็นที่ ใส่ ปลั๊กอะไรเขาเรียกอะไรนะ ที่ใส่ที่ชาร์จโทรศัพท์ครับเป็นไมโคร USB หรือไม่ต้องใส่ถ่านก็ได้ นะอันนี้ก็เป็นรูไว้ ใส่ สายรัดแขนนะครับ นี่แกะสายรัดแขนออกมาก็มีตัวจุกนี้ให้เสียบกับ ตัวเครื่อง แล้วก็เสียบลงไป กรึบ เรียบร้อย เดี๋ยวไปหาถ่านมาใส่ก่อน เอาละครับหาถ่านไม่เจอก็เสียบ ปลั๊ก USB ที่ใช้ ชาร์จโทรศัพท์ ไปก่อนนะครับ อันนี้มันน่าจะลอกจอได้ ลองเปิดเครื่องดูก่อน ใช้ได้ เครื่องทำงานแล้วปิดก่อน เดี๋ยวลอง เทส กับความดันผมเลยนะครับ ตอนนี้ก็รัดที่แขนแล้ว แล้วกดปุ่ม Start 133 83หัวใจ 85 นะครับ เดี๋ยวลองดูของ OMRON ดู นี่ผมก็เปลี่ยนเป็น OMRON เลยนะครับ แล้วก็กด Start 13785 หัวใจเต้น 84 เมื่อกี้มันมี memory อยู่ นะครับ ก็ ทดลอง ต่อเนื่องกันเลยก็ค่าใกล้เคียงกันมากนะครับ 200 กว่าบาทถือว่าโอเคทีเดียว จบรีวิวเท่านี้นะครับ ของเล่นใหม่ผมขอบคุณครับ